หลายๆ คนถามน้ำอิงมานะคะว่าพี่น้ำอิงคะพี่น้ำอิงครับ ช่วยแนะนำปืนไรเฟิลสายล่าเดินเข้าป่าหน่อยนะคะ ว่าควรจะใช้ไรเฟิลแบบไหนยี่ห้อไหนกระบอกไหนจัดมาให้เลยตามคำขอของ เอฟ ซี ที่เรียกร้องกันมานะคะ จัดมาให้สามกระบอกนะคะ ถ้าจะเดินเข้าป่าเนี่ยก็ต้องแน่นอนต้องมีลักษณะที่ <coughs> เล็กกระทัดรัดและเบานะคะ น้ำหนักไม่เยอะนะคะ อันดับแรกก็ต้องดูลำกล้องก่อนนะคะ ดูลำบางๆนะคะ อย่างนี้เนาะลำบางได้นะคะ ถ้าเป็นอย่างนี้ลำหนาลำหนานะคะ ไม่ไม่โอเคสำหรับการเดินเข้าป่านะคะ อันนี้โอเคนะคะ มีศูนย์หน้าศูนย์หลังนะ ถ้าเป็นอย่างนี้ไม่ไหวนะคะสองอันเนี้ยโอ้โห ยกขึ้นทีโอ้โห ไม่ทันค่ะ ไม่ทันกินนะคะสะพายสะพายไปก็หนักนะคะ เจ็บบ่าเจ็บไหล่นะคะ ยิ่งกระบอกนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลยนะคะ โอ้โห ไม่ไหวนะคะ ดูดิ